โอเคนะครับผมก็ต้องขอกราบสวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกๆคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของ CHOKUN Channel นะสำหรับคลิปวิดีโอในวันนี้นะครับผมก็มีเว็บไซต์หรือว่าแอปพลิเคชันในการหาเงินออนไลน์จะมาแนะนำเพื่อนๆกันอีกแล้วนะครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยเราอยู่กันในเกมไพ่แคงหันษานะครับเป็นเกมแนวเล่นไพ่นั่นเองเนาะซึ่งสามารถหาดาวน์โหลดได้ฟรีบนGoogle Play Store นะครับผมซึ่งเกมนี้เนี่ยสามารถหาเงินเข้าสู่บัญชี True Money Wallet หรือว่าจะเป็นการหาเงินเติมมือถือได้นะครับผมเพียงแค่เรานะครับทำการนะครับเล่นไพ่หรือว่าเล่นกิจกรรมต่างๆของเกมเกมนี้เนาะก็สำหรับใครนะครับที่ยังไม่รู้จักเกมเกมนี้ก็สามารถลองสมัครหรือว่าดาวน์โหลดมาเล่นกันดูได้นะครับผม ก็หลังจากที่เพื่อนๆนะครับทำการดาวน์โหลดเข้ามาแล้วเนี่ย เพื่อนๆก็จะพบกับหน้าตาของเกมประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมจะอธิบายทีละส่วนเนาะว่ามันสามารถหาเงินเข้าสู่บัญชี True Money Wallet ได้ยังไงนะครับผม โดยนะครับการที่เราจะหาเงินเข้าสู่บัญชี True Money Wallet ได้เนี่ยเราจะต้องมีไอเหรียญทองทองนี้นะครับ เหรียญทองทองตรงนี้เนี่ยจะเป็นเหรียญที่ใช้ในการ แลกเงินนะครับผมหรือว่าแลกของรางวัลต่างๆจากเจ้าเกมเกมนี้นั่นเองนะครับผมแล้วก็ diamond นะครับเกมนี้นะครับมันจะมีเป็น diamond ด้วยเนาะ ซึ่ง diamond เนี่ยจะใช้ในการเข้าร่วมทัวร์นาเมนต์นะครับผม เรากดมาที่การแข่งขันเนาะมันจะเป็นทัวร์นาเมนต์นะครับผมก็คือเป็นทัวร์นาเมนต์ในการเล่นไพ่นั่นเองนะครับ ซึ่งนะครับถ้าเราเล่นชนะในแต่ละทัวร์นาเมนต์นะครับเราก็จะได้รับของรางวัลตามที่เขาเขียนไว้นะก็จะมีตั้งแต่นะครับผมบัตรเติมเงินนะครับผมเป็น หรือว่าบัตร True Money นะครับ30 บาทนะครับผมหรือว่าจะเป็นโกในเกมนะครับผมอะไรประมาณนี้นะฮะ ก็ การที่เราจะลงทะเบียนเล่นทัวร์นาเมนต์แต่ละทัวร์นาเมนต์เนี่ยมันก็จะต้องใช้เพชรนะแล้วก็บางทัวร์นาเมนต์เนี่ยก็อาจจะลงฟรีหรือว่าอาจจะต้องใช้โกนะก็คือเกมเกมนี้เนี่ย มันจะแบ่งเป็น 3 อันนะครับก็จะมีเป็นโกในเกมมีเป็น diamond แล้วก็เป็นเหรียญในการแลกของรางวัลนะครับผมซึ่งโกกับ diamond เนี่ยใช้ในการเล่นทัวร์นาเมนต์นะ ในส่วนของ diamond เนี่ย เราสามารถหาฟรีได้จากตรงนี้นะครับผม เพชรฟรีตรงนี้นะก็แค่เรานะครับทำการกดตรงนี้แล้วก็กดแชร์นะครับผมไม่ว่าจะเป็นการแชร์ไปยัง Facebook นะครับหรือว่าแชร์ไปยัง LINE เราก็จะได้รับฟรีๆเลยนะครับผม30 เพชรนะได้รับวันละ1ครั้งนะครับผมแล้วก็อีกหมวดหนึ่งนะครับจะเป็นหมวดเชิญเพื่อนนะสำหรับใครที่โหลดเข้ามาใหม่นะครับผมมันจะมีช่องให้กรอกรหัสนะครับผมมันจะเป็นรหัสที่เราสามารถได้รับเพชรเพิ่มอีก30เพชรนะครับผมก็นี่นะครับจะเป็นรหัสก็สำหรับใครนะครับที่เพิ่งโหลดมาก็สามารถกรอกรหัสนี้ไปได้นะครับผม อันนี้จะเป็นในส่วนของการหาเพชรนะครับ ทีนี้เนี่ยเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของของรางวัลของเจ้าเกมเกมนี้กันสักหน่อยเนาะว่ามันจะต้องใช้เหรียญโกเท่าไหร่นะครับผมแล้วก็มีอะไรบ้างนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันนะ โอเคนะครับผมนี่ก็จะเป็นในส่วนของระบบแลกของรางวัลนะครับก็จะมีอยู่3หมวดหมู่หลักๆนะครับหมวดหมู่แรกนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูหมวดหมู่แรกกันก่อนก็จะเป็นหมวดเติมเงินมือถือนั่นเองนะครับผมก็จะมีให้เรานะครับกรอกหมายเลขโทรศัพท์นะโอเคเดี๋ยวเราลองกรอกหมายเลขโทรศัพท์ดูก่อนนะครับนะครับผมหลังจากที่เราทำการนะครับกรอกหมายเลขโทรศัพท์มาแล้วนะครับผมมันก็จะมีให้เลือกค่ายนะครับ ก็จะมีอยู่3ค่ายนะครับผมของค่ายมือถือหลักๆเนาะการเติมเงินนะครับก็จะมีเนี่ยนะครับ จะใช้ 3,000 เหรียญนะครับผมจะมีมูลค่าเท่ากับ30 บาทนะครับผมการเติมเงินมือถือแต่ละครั้งเนี่ยก็จะสิ้นสุดอยู่ที่900ไม่ใช่นะครับอยู่ที่500นะครับผม ใช้ทั้งหมด 50,000 แต้มนะครับผมจะได้500ก็การแลกเปลี่ยนนะครับผมจำนวนเงินคงเหลือเนี่ย มันจะ refresh ทุกๆ9โมงเช้าของทุกวันเนาะอันนี้จะเป็นหมวดแรกนะครับในหมวดของการเติมเงินมือถือนั่นเองนะครับ แล้วก็หมวดที่2นะครับจะเป็นหมวดในการแลกบัตร True Money Wallet นะครับเป็นหมวดหมู่ที่น่าสนใจที่สุดแล้วนะครับผมก็การแลกบัตร True เนี่ยขั้นต่ำเนี่ยจะอยู่ที่150 True นะครับผมจะใช้อยู่ที่ 15,000 นะครับผมไอเหรียญทองนี้นะแล้วก็สูงสุดจะอยู่ที่ 1,000 True นะครับต่อการแลก1ครั้งเนาะก็จะใช้อยู่ที่ 100,000 เหรียญนะครับผม ซึ่ง การที่เราจะมาแลกไอ้พวกนี้ได้เนี่ยเราก็จะต้องไปเก็บไอ้เหรียญทองนี้นะก็จะได้จากพวกทัวร์นาเมนต์หรือว่าการเล่นเกมนั่นเองนะครับผมมันก็จะมีแจกนะ แล้วก็หมวดสุดท้ายนะครับจะเป็นการแลกของรางวัลนะครับผมเป็นของรางวัลที่จะจัดส่งมาให้เราทางไปรษณีย์นะก็จะมีพวกหม้อต้มน้ำไฟฟ้านะครับผมลำโพงนะหรือว่าจะเป็นพวกโทรศัพท์ iPhone นะครับผมก็จะมีนะแต่ว่าหมวดพวกนี้เนี่ยมันจะใช้แต้มค่อนข้างที่จะสูงมากๆเลยนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยหมวดหมู่ที่น่าสนใจที่สุดก็น่าจะเป็นหมวดหมู่ที่2นะครับผมก็คือหมวดหมู่การแลกบัตร True Money Wallet นั่นเองนะครับโอเคก็เดี๋ยวเราลองไปเล่นเกม ไพ่แคงหันษากันดูสักหน่อยละกันนะครับผมโอเค นะครับผมตอนนี้เราก็กลับมาอยู่ในเกมกันนะเดี๋ยวเราจะลองมาเล่นเกมกันดูนะครับผมเราก็กดไปที่ สนามเหรียญทองเลยนะครับผมเพราะว่าถ้าเรากดหมวดแข่งขันเนี่ยมันต้องรอเวลานะครับผมอันนี้เดี๋ยวเราจะมาลองเล่นให้ดูกันก่อนเนาะหลังจากกดเข้ามานะครับมันก็จะมีหมวดหมู่ให้เลือกเล่นอยู่หลายหมวดหมู่นะครับผมไม่ว่าจะเป็นไพ่แคงนะครับผมดัมมี่ น้ำเต้าปูปลาหรือว่าโป๊กเกอร์นะครับถ้าเพื่อนๆเล่นอันไหนเป็นเนี่ยก็สามารถกดไปเล่นอันนั้นได้เลยนะเดี๋ยวผมจะเล่นเป็นไพ่แคงแล้วกันนะครับผมกด หมวดอ๋อโอเคนะครับเขาเลือกให้แล้วนะ เดี๋ยวเรามาเล่นกันนะครับ